สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวเกี่ยวกับ กลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ของทหารคชิน KIA อ้างว่าเข้าควบคุมในเมืองซุนกลางที่ทำเมืองแร่เอิร์ธใกล้กับชายแดนจีนได้แล้วนะครับจะนำข่าวเหล่านี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ต่อสู้กับกองทัพปกครองทหารพม่ากล่าวว่า พวกเขานั้นได้เข้าควบคุมศูนย์กลางการทำเหมืองที่เป็นแหล่งจัดหาและหายากสำคัญให้กับจีนนะครับซึ่งน่าจะส่งผลกระทบต่อการจัดส่งแร่ธาตุที่ใช้พลังงานสะอาดและเทคโนโลยีอื่นๆด้วย การทำเหมืองแร่เอิร์ธนะครับในพม่ามักกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่รัฐคชินรอบๆเมืองปันหวะและเมืองซิบบีนะครับที่อยู่ติดกับมณฑลยูนานของจีนนะครับซึ่งในเมืองปันหวะนะครับทางทหารคชินรายงานว่าพวกเขานั้นสามารถยึดได้แล้วนะครับ กองทัพเอกราชคชินหรือ KIA นะครับเข้าควบคุมเมืองปันหวะเมื่อในวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับตามการระบุของโฆษกของกองทัพคชิน KIA และกลุ่มได้เข้ายึดเมืองชิบบีได้แล้วก่อนหน้าตามการรายงานของสื่อท้องถิ่น ทางกองทัพคชิน KIA นะครับมุ่งหน้าความสนใจไปที่จากการจัดการเมืองปันหวาและไม่มีแผนสำหรับแร่เอิร์ธหรือปัญหาทางเศรษฐกิจอื่นๆทางโฆษกของ KIA กล่าวนะครับและไม่ได้ตอบสนองต่อคำถามว่า KIA จะทำงานร่วมกับจีนเกี่ยวกับเอิร์ธหรือไม่นะครับแน่นอนนะครับมันก็ต้องทำงานร่วมกับจีนและ ต้องเอาแร่เหล่านี้ขายให้กับจีนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้นะครับขนาดทหารพม่านะครับยังไม่สามารถมาแปรรูปเองได้เลยนะครับก็ต้องขายให้กับจีนอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับพื้นที่ทำเมืองแร่เอิร์ธในรัฐคชินอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังทหารอาสา หรือ เอ็น ดี เอ นะครับที่เป็นพันธมิตรกับกองทัพพม่าและยินดีที่จะรับการจ่ายเงินจากบริษัทจีนที่ต้องการทำเมืองในพื้นที่นะครับ ก็ กองกำลัง เอ็น ดี เอ ที่ว่านี้ก็เป็นกลุ่ม บี จี เอฟ นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารพม่านั่นเองนะครับบริษัทวิจัย แอนดาเมส ระบุว่าการควบคุมในพื้นที่ทำเมืองโดยกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ทหารคชินอาจจะส่งผลกระทบต่อการขนส่งแร่เอิร์ธไปยังประเทศจีนที่ลดลงติดต่อกันสี่เดือนเนื่องจากฤดูมรสุมและความท้าทายอื่นๆอีกด้วยนะครับ จีนนะครับเป็นผู้บริโภคและนำเข้าแร่เอิร์ธรายใหญ่ที่สุดของโลกแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาจีนได้ระงับการนำเข้าแร่เอิร์ธจากพม่าและระงับการส่งออกแอมโมเนีย ที่ใช้ในการสกัดแร่เอิร์ธเนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับทางการจีนก็มีการประกาศนะครับ ปิดชายแดนนะครับที่ติดกับพม่าเกือบทั้งหมดนะครับ และห้ามส่งนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงน้ำมันนะครับให้กับในเมียนมานะครับ ซึ่งในพื้นที่ชายแดนที่ทางการจีนปิดนะครับ ก็ส่วนมากเป็นพื้นที่ทางฝ่ายทหารกลุ่มแนวร่วมหรือว่ากลุ่มพันธมิตรสามารถยึดได้เกือบทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นนะครับทางการจีนนะครับก็แจ้งเตือนไปยังกองทัพสหรัฐว่านะครับ ห้ามส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่กลุ่มพันธมิตร รวมถึงเสบียงอาหารเหล่านี้ก็ห้ามส่งเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวด้วย ฉะนั้นนะครับทางการจีนก็ต้องการที่จะบีบบังคับให้กลุ่มต่อต้านนะครับยุติการสู้รบกับทหารพม่าทันทีนะครับ และยังมีรายงานอีกว่าหลังจากทางกองทัพคชิน KIA นะครับสามารถยึดได้ตัวเมืองดังกล่าวแล้วนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดใส่ศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพคชิน เค ไอ โอ ในตัวเมืองไหลจาด้วยนะครับ เมื่อในวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่านั้น ทางฝ่ายทหารพม่านะครับ ส่งเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า นะครับ ไปทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ของทหารคชิน เค ไอ โอ นะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สอง คนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐคชิน สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ